นะนำโปรตีนช่วยเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติทางเลือกสำหรับคนที่มองหาโปรตีนที่ดี มีการศึกษานะคะว่าในมื้ออาหารที่มีสัดส่วนของโปรตีนที่ดีเนี่ยค่ะก็มีส่วนช่วยในกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน GLP-1 หรือช่วยเรื่องของทำให้อยู่ท้องช่วยเรื่องของการตอบสนองของอินซูลินด้วย แต่ปัญหาก็คือในมื้ออาหารทั่วๆไป การที่จะได้โปรตีนดีๆ มันอาจจะมาด้วยกับสิ่งอื่นๆมากมาย ดังนั้นในคลิปนี้มาแชร์ทางเลือกดีไหมคะสำหรับคนที่มองหาโปรตีนที่ดีสำหรับการเพิ่มฮอร์โมน GLP-1 มาแนะนำโปรตีนซองนี้เลยค่ะ LC Lean Complete เป็นเครื่องดื่มที่มีโปรตีนสูง แต่มีไขมันและคาร์โบไฮเดรตต่ำ ใช้สำหรับทดแทนหรือเสริมมื้ออาหาร ช่วยเพิ่มพลังงานความสดชื่นและกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน เพิ่มความกระชับให้กับกล้ามเนื้อ ก็เหมาะกับคนที่เข้าโปรแกรมควบคุมน้ำหนัก LC 1 ซองมีโปรตีนจากถั่วลันเตา อินูลิน เวย์โปรตีน isolate และเวย์โปรตีน concentrate มีกรดอะมิโนหลากหลาย ก็เป็นสารอาหารที่ดีกับร่างกาย 1 ซองมีโปรตีน 11 กรัม ก็ช่วยการสร้างกล้ามเนื้อ และให้พลังงาน มีใยอาหาร 3 กรัม ช่วยทำให้อิ่มนานขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของระบบทางเดินอาหาร มีวิตามิน B1 B2 B6 B12 ช่วยในกระบวนการเผาผลาญ และมีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนัก อีกหนึ่งทางเลือกก็คือมาแนะนำเวย์โปรตีนก็คือ quadplex เวย์โปรตีน isolate เป็นโปรตีนคุณภาพสูงอุดมไปด้วยกรดอะมิโนอย่างครบถ้วน 20 ชนิด มีความเข้มข้นของโปรตีนนะคะ 98% และอีก 2% เป็นวิตามินแร่ธาตุ โปรตีนต่อ1 serving ก็คือ 25 กรัม มี BCAA ก็คือ Branched Chain Amino Acid มี L-valine L-leucine L-isolleucine มีเบต้ากลูแคน และวิตามินแร่ธาตุรวม 13 ชนิด ไขมันต่ำ ไม่มีน้ำตาลนะคะ เขาใช้หญ้าหวาน ปราศจากไขมันทรานส์ มีวิตามิน A วิตามิน B2 วิตามิน C สูง ถ้าใครมองหาทางเลือกเพื่อช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน GLP-1 ด้วยโปรตีนทางเลือกโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพก็พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้